Som tittare kan läsa högbok Fast ett meddelande genom att klicka där.
Ja, men skulle vi inte ha
Och låsa det via.
Vad heter det?
Okej.
Falafel? Ja. Ja, det är ju vad vi brukar ha. Vi, ja, jo, från början så hade vi alltid bara. Det är ju sen det började bli tårtor och bakelser och kompotter och allt möjligt.
มาแบบไม่บอกไม่กล่าวอีก แล้ว
Vi kan inte köpa en sån här för det har de inte.
นายสวัสดีท่านผู้ชมก่อนท่านผู้ชมยังไม่ได้เข้ามาเลยตอนนี้นะ
ต้องไม่ให้เพื่อนสวัสดีใครกัน
อ้าวเดี๋ยวเขาก็เข้ามา สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดิน ทางไปฉลองคริสต์มาสนะ
Ja, men det går inte att slänga in pengar
คะที่บ้านของพี่ชายของ เจอรี่นะคะ
Vad sa du?
ทุกคนสาวออนนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
Ja, men släng in den rösten
เอาสาวออนสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
under sidan där.
อายอะไรนักหนาโอ้ยเห็นแต่ผม ตอนนี้ยังนั่งอยู่ในรถนะอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยตอนนี้เรายังนั่งอยู่ในรถอยู่นะคะ ทุกคนสุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อ
Ja. Ja, vi ser om vi ser någonting, men det brukar ju vara lussebullar och
แม่วันคริสต์มาสหรือ ให้มาวันที่25เลย
อืม
så.
24นี่แหละ24 25คริสต์มาส สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายสวัสดีกันได้นะคะ ตอนนี้ต้อนรับ สู่ดีเจ
Nej, men det var ju den där de ville ha
อีสานสวีเดนนะ คะ
i bilen, så det finns ju.
เรากำลังเดิน ทางนะคะ
Vi behöver inte köpa någonting annat.
ไป บ้าน ของญาติเจอรี่ค่ะ ทุกคนนุชมาทักทายทุกคนนุชไม่ได้ลงวิดีโอมานานแล้ว ไม่ค่อยได้ลงวิดีโออะช่วงเนี้ยนุชก็เลยอยากเข้ามาคุยทักทายทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายคุยกันได้เด้อตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ
Ja.
นั่ง อยู่ในรถนะคะ
Men det går inte
ได้ยินเสียง กันหรือ เปล่า
alltså ha det i skålar då, liksom. Med lite grädde.
แสงมันไม่ค่อยดีนะคะ แสงในรถอะ
Ja.
สวัสดีค่ะ
Det är
ฮัลโหลเน็ตหลุดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลี สวัสดีค่ะพี่ลี
Ja,
สบายดีไหมคะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะ นุชอยู่ในรถนะคะ
Ja.
นุชเน็ตไม่ค่อยดี
Ja.
นายอ้อนมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
Ja.
อายอะไรกล่องนักหนาสูเอ้ย
Ja.
นายไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ใครมีอะไรจะคุยกับนุชไหมคะ
Ja.
ไม่งั้นเดี๋ยวนุชจะไปแล้วนะคะ <laughs>
Ja. Ja, men vi ser
พี่สบายดีจ้านุชไม่ได้คุยกับพี่ลีมาตั้งนานเลยทำกระท่อมเสร็จหรือยังพี่ ลี
Vi får se i tiden. Vi kan.
เห็นว่าทำกระท่อมให้ลูกสาวอยู่นุชกำลังจะไปฉลองคริสต์มาสที่บ้านของญาติเจอรี่ค่ะ
Ja, men om det finns något alternativ så ingenting. Men det beror på om vi ska Tanka så.
กลับมาแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำวิดีโอตัดต่อวิดีโออะไรลง เลยทุกคน
Ja, den skulle jag ha med.
เสร็จแล้วจ้าดีใจด้วยนะคะพี่ลี
Erbjöd
กระท่อมนาน้อยให้ลูกสาว ทำให้ลูกสาวอยู่
Ja, jag fick ju inte tag i den.
คนเดียวเหรอพี่ลี
Jag hade ju hemma.
หรือว่าพี่ลีไปอยู่กับ ลูกสาวด้วย
Jag hade lämnat
สวัสดีค่ะป้าอมพร สวัสดีจ้าหนูนุชน้อง อ้อม
Jag behöver den.
น้องอ้อมนางก็อายกล้องนางก็ไม่กล้ามาสวัสดีทุกคนดอกอายอะไรนักหนา แล้วอยู่สวีเดนจะ5
Vad sa du?
ปีแล้วเด้อทุกคนยังอายอยู่นะ
Ja. Ja.
อายคือเก้า
Det var bra ut.
เมื่อวานนะคะนุชอะ ได้จัดงานนะคะนุชได้
Ja,
เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากพูด
okej.
โอ๊ยวันนี้เป็นอะไรทำไมพูดไม่ถูกพูดผิดพูดถูกวันนี้งงกับตัวเองมากเลย
Jo.
เมื่อวานนะคะนุชได้รับรูปนะคะกับวิดีโอนะคะจาก
Ja.
ญาติของป้ามนูนะคะที่นุชอะ
Ja.
ได้ส่งเงินนะคะไป ให้น้องๆนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้จัดงานคริสต์มาส นะคะเด็กๆอนุบาลนะคะเด็กก่อนเข้าเรียนหรือว่าอะไรเนี่ยเนาะ
Nej, men omelett det är ju
จัดงานนะคะ28 คนนะคะ
Det är det som är grejen med omelett.
เขาก็ส่งรูปนะคะแล้วก็วิดีโอมาให้นุชดูนะคะแบบพอนุชอ่าน
Ja.
ข้อความปุ๊บนุชก็ปลื้มมากแบบว่าปลื้มจนน้ำตาไหลน้ำตาไหลจริงๆ
Ja, ja men visst. Ja. Bak liksom inget där. Ja, och därför tog jag chansen här nu.
เน็ตกลับ บ้านเก่า <laughs> เหลืออยู่2 คน
Ja, jag visste ju att det skulle. Jag tänkte om det är
โอ้ ยเน็ตเอ้ยอินเทอร์เน็ต พอดีเมื่อกี้ขึ้นเขาทุกคน
Tänk på det gamla.
ขึ้นเขาท่านี้เน็ตมันรุดนะคะ
Det liksom.
พูดถึงไหนก็จำตัวเองไม่ได้แล้วเลยทุกคนสงสัยวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์สดดีดอกทุกคนจ้า
พูดถึงตอนไม่นึกถึงเลยตอนตัวเองเป็นเด็กน้อย
Ja.
เออ
Och så säger hon att
เราก็ไปต่อไม่เป็นแล้วทีนี้
Ja, just det.
เน็ตหลุดไป2 รอบแล้วอ่ะทุกคน ยังมีใครอยู่ไหมคะตอนนี้เน็ตหลุดไป 2 รอบแล้วคนดูก็กระเซ็งเลย
Säger att jag räddar mig.
นุชอยากเข้ามาทักทายมาคุยกับทุกคนเฉยๆแหละเดี๋ยวมีเวลานุชก็จะลงคลิปนะ คะทุกคนจ๋า
För att hon inte
เดี๋ยวมีเวลาค่อยจะมาลงคลิป
Hon ligger kvar.
ตอนนี้นุชไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะตั้งแต่กลับมาสวีเดนก็ทำงาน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  เขายิมเขายิมกลับบ้านดึกหมดเวลาค่ะแต่ละวัน
Nej. Annars genom
ยังมีคลิปที่เมืองไทยอยู่ตั้งหลาย คลิปนุชไม่ได้ลง
Det är som jag sa till mamma, jag inte följa efter dig.
หลายคลิปเลยแหละ นุชจะมารีวิวนะ คะ
Det är
มีคนถามมาว่าให้รีวิวราคาแต่ง แพ็กเกจแต่งงานนะคะที่โรงแรมสันติยานุชก็ยังไม่ได้มาทำเลยนะคะจะต้องมามีเวลามาทำ
Jag brukar Ja.
วิดีโอรีวิวด้วยนะคะหลายๆคนก็อยากรู้เนาะ
Det är ju det enda
นุชกำลังจะเล่าถึงเรื่องของที่นุชได้รับรูปก็วิดีโอเมื่อวานที่เด็กน้อย
Lyckas.
ที่นุชได้ จัดงานคริสต์มาสให้เด็กน้อยนะคะกับป้ามนูนนะคะป้ามนูนก็เป็นคนที่ดูช่องของนุชนี่แหละป้ามนูนอ่ะ นุชก็ได้ประสาน